วิเคราะห์บอล by เบนเทนล้มโต๊ะ Channel สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การ preview วิเคราะห์ฟุตบอลที่สนใจประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้อยู่กับผมเบนเทน Channel คนดีคนเดิมนะครับ ก็กลับมาลุยกันต่อในสำหรับฟุตบอลสเต็ปสามแล้วก็พิวบอลเต็งนะครับ เมื่อวานนี้นะครับใครที่ตามแมนยูในกลุ่มเนี่ยผมแทงไปแสนหนึ่งนะครับ ราคาเครื่องลูกขาวก็รับทรัพย์กันไป แปดหมื่น บาท แล้วก็สเต็ปสามเนี่ยใครที่ติดตามผลงานเมื่อวานเนี่ยนะครับก็รับโชครับทรัพย์กันไปนะครับ เมื่อวานสามคู่เนี่ยเข้าอีกแล้วนะครับแมนยู แล้วก็ในส่วนของ อีกคู่หนึ่งเลเวอร์คูเซ่นนะครับชนะ สองศูนย์ แมนยู สามศูนย์ แล้วก็บาร์ซ่า หนึ่งศูนย์ เสียดายบาร์ซ่านะครับคือถ้าวันนี้บาร์ซ่าคมกว่านี้นะครับก็ถือว่าเข้าเต็มทั้งสามคู่แต่ว่าอย่างน้อยก็ยังได้มา สามสี่ หมื่นนะครับสำหรับคนที่ติดตามสองวันนี้เข้า ต้องบอกว่าสองวันแล้วยังไงก็วันไหนที่ไม่เข้าก็ถือว่าเอาไปหักลบกันนะครับไม่ว่ากันแล้วกันเอาฮะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ คู่แรกวันนี้นะครับเราจะไปพรีวิวกันที่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับจะเจอกับโวเลนดัมเวลาตีสามครับคู่ที่สองเรอัลมาดริดครับจะเจอกับแอตมาดริดแล้วก็คู่สุดท้ายครับบาเลนเซียครับจะเจอกับแอตเลติกบิลเบาครับ เอาฮะวันนี้ถึงเป็นรอบของคิวบอลถ้วยกันบ้างครับ ขออนุญาตเริ่มกันที่ head to head ของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับเจอกันสี่เกมกับโวเลนดัมครับอาแจกพวกเขาชนะสามแล้วก็เสมอหนึ่งครับนัดล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่าเจอกันปีที่แล้วนะครับในศึกกระชับมิตรอาแจกชนะโวเลนดัมไปห้าประตูต่อสี่ครับเจอกันในลีกนะครับอาแจกชนะไปก่อนเกมแรก สี่สอง นะครับแล้วก็เจอกันในบอลถ้วยนะครับเสมออาแจกถล่มไป สี่สอง เหมือนกันในบ้านตัวเองแล้วก็เจอกันในลีกปี สองพันเก้า นะครับอาแจกชนะสองประตูต่อหนึ่งครับ ว่ากันที่ผลงานห้าเกมหลังครับในฝั่งของเจ้าบ้านผลงานไม่ค่อยดีนะครับพวกเขาเสมอสามแล้วก็ชนะแค่สองครับนัดล่าสุดเนี่ยบุกไปเสมอกับเฟเยนูร์ด หนึ่งหนึ่ง เสมอกับทเวนเต้ ศูนย์ศูนย์ ในบ้านครับแล้วก็บุกไปชนะเดนบอสนะครับ สองศูนย์ ในบอลถ้วยก่อนที่จะเสมอกับ เอ็น เอ ซี นะครับในเมเก้น หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ชนะโวเลนดัมนะครับปีที่แล้วนี่แหละ ห้าสี่ ในฝั่งโวเลนดัมนะครับ ห้าเกมหลังเนี่ยพวกเขาชนะสามแพ้สองครับนัดล่าสุดบุกไปแพ้เอ็กเซเลอร์นะครับ สองศูนย์ ในลีกแล้วก็เล่นในบ้านชนะอาร์เคซีวาวาย สองหนึ่ง เอ่อเล่นเกมเยือนนะครับบอลถ้วยแพ้กับเฮเลวีน สองศูนย์ แล้วก็ชนะคัมบูในเกมเยือน สามศูนย์ แล้วก็ถล่ม เอ็น ซี เอ ซี เบด้าไป สี่ประตูต่อหนึ่งครับ มาดูกันที่อันดับตารางตอนนี้นะครับโวเลนดัมอยู่อันดับที่สิบเจ็ดหลังรองบวยเลยครับมีสี่สิบสองคะแนนชนะสามเสมอสามแพ้สิบเอ็ดครับยิงได้สิบแปดเสียสิบสองครับโวเลนดัมเป็นทีมเดียวในลีกที่เสียประตูเยอะสุดนะครับในฝั่งของอาแจกปีนี้ผลงานไม่ดีครับพวกเขารั้งอันดับที่ห้านะครับก็สิบเจ็ดนัดเนี่ยชนะแค่เก้าเสมอหกแพ้สองครับยิงได้สี่สิบหกเสียสิบเก้ามีสามสิบสามแต้มตามหลังจ่าฝูงเฟเยนูร์ดตอนนี้นะครับถึงแปดแต้มถ้าวันนี้ชนะจะเหลือช่องว่างแค่ห้าคะแนนครับนี่คือต้องบอกว่าในกรณีที่ อาแจกชนะนะครับพวกเขาจะแซงทเวนเต้แล้วก็ พี ที วี ขึ้นไปอยู่อันดับที่สามทันทีครับแล้วก็มีคะแนนตามหลังเอ่อเอซัตอักมาอยู่หนึ่งแต้มแล้วก็จะตามหลังในฝั่งของเฟนูร์ดแค่ห้าแต้มครับ ส่วนคู่นี้นะครับราคาเปิดมาแล้วล่าสุดอาแจกต่อ สอง ลูกครึ่งลบสิบ ไม่น่ามีปัญหาครับเจอกับต้องบอกว่าทีมอย่างโวเลนดัมที่ปีนี้นะครับผลงานแย่เหลือเกินนะครับชนะแค่สามครับแล้วก็แพ้ไปถึงสิบเอ็ดเสียเยอะสุดในลีกวันนี้เจอกับทีมที่ยิงได้เยอะสุดในลีกก็ไม่น่าพลาดครับเรทราคาสองลูกครึ่งอาจจะดูแพงเกินไปแต่ผมคิดว่าวันนี้อาแจกน่าจะเป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่เล่นเกมลุกอยู่ฝั่งเดียวแล้วก็ไล่ถล่มโวเลนดัมอยู่ฝั่งเดียวครับสกอร์ที่คาดหวังครับ สามศูนย์ ถึง สี่ศูนย์ วันนี้ครับเอาละฮะมาต่อที่คู่ที่สองครับบาเลนเซียจะเปิดบ้านรับมือกันมาเยือนแอตเลติกบิลเบาในศึกฟุตบอลถ้วยนะครับ สำหรับคู่นี้ครับเจอกันในสถิตินะครับเจอในลาลิกาสเปนเนี่ยปีที่แล้วนะครับสองนัดนัดแรกเนี่ยนะครับเสมอที่บ้านของบาเลนเซีย ศูนย์ศูนย์ เอ่อบิลเบา ศูนย์ศูนย์ ครับนัดที่สองแอตเลติกบิลเบาชนะ หนึ่งศูนย์ ในบ้านแล้วก็เจอกันในศึกฟุตบอลโคปาอิตาเลียโคปาอิตาเลียสเปนนะครับขออภัยบาเลนเซียชนะ หนึ่งศูนย์ ในช่วงการต่อเวลา มาว่ากันที่ผลงานห้าเกมหลังครับในฝั่งของเจ้าบ้านเนี่ย ผลงานทรงๆเลยครับบาเลนเซียเพิ่งจะเสมอกับอาร์เมเรียในบ้าน สองสอง ครับแล้วก็บุกไปถล่มสปอร์ติ้งมา สี่ศูนย์ ชนะเอ่อบุกเข้าไปครับเสมอกับเรอัลมาดริด หนึ่งหนึ่ง แต่ว่าแพ้ในช่วงการต่อเวลานะครับแล้วก็เล่นในบ้านครับแพ้คาดิส ศูนย์หนึ่ง แล้วก็บุกไปชนะลานูเซีย สามศูนย์ ในโกปาเดเรสเปน ในฝั่งของบิลเบาครับห้าเกมหลังพวกเขาชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับนัดล่าสุดเล่นในบ้านครับแพ้เรอัลมาดริด ศูนย์สอง แล้วก็เล่นในบ้านชนะเอสปันยอนในโคปาเดสเปนนะครับ หนึ่งศูนย์ บุกไปแพ้โซเซดัด สามหนึ่ง เสมอกับโอซาซูน่าในบ้าน ศูนย์ศูนย์ ครับแล้วก็บุกไปถล่มเอเดนเซ่ หกประตูต่อหนึ่งครับ มาว่ากันที่ line up นะครับในฝั่งของเอเนสโตเวอร์วาดี้เออร์วาเวอร์ดี้นะครับจะไม่มีอินิโกมาติเนสคนเดียวครับลูกทีมของเจเนโตกาตุโซครับวันนี้นิโคลัสกอนซาเลสกับชาอูมาเน่นะครับแล้วก็โดมิเนสเนี่ยจะไม่ได้ลงสนามแผนการเล่นครับในฝั่งของผู้มาเยือนครับบินเบามาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นอูไนซีมองครับเซนเตอร์ฮาล์ฟมีอาวาเลสยิงคู่กับแดนนี่วิเวียนครับทางซ้ายมีเบอร์ชิชี่ทางขวามีออสการ์เดมากอสครับตรงกลางเป็นดานิกาเชียยิงคู่กับมิเกลเวสกาหน้าลุกเออขออภัยครับฟิโตลุกเป็นเอ่อโอฮานซันเซตนะครับทางซ้ายมีเอเนกี้วิลเลียมทางขวามีนิโก้วิลเลียมและหน้าเป้าครับเป็นกอก้านะครับกูเลเซตาในฝั่งของเจ้าบ้านกัตตูโซมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูเป็นจอร์จี้มามาดาเชวีนะครับเซนเตอร์ฮาล์ฟมี มูก้าเอ่อมูสตานะครับดิคาบี้ยืนคู่กับกาเบรียลเปาลิสตาทางซ้ายมีโคเซ่หลุยกายาทางขวาเป็นดิมิทรีฟอร์เคเออร์นะครับตรงกลางสามตัวมีฮิวโก้กูรามอนและก็อังเดียนะครับอามิดารวมไปถึงยานุสมูซาสามไม่รู้ครับเอจันคาวานี่ครับทางขวามีจัสตินนะครับไคเวอร์สแล้วก็ทางซ้ายเป็นซามูเอลลีโนวันนี้แนวลุกแล้วก็ performance ในฝั่งของมาเลเซียดีกว่าเลยนะครับถ้าเทียบกับในฝั่งของบินบาวแล้วเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้อาจจะดูเหนื่อยหน่อยเพราะว่านี่คือชุดเดียวกับชุดที่แพ้เรอัลมาดริดมานะครับตำแหน่งตำแหน่งผมมองว่าผู้รักษาประตูนะวันนี้สูสีครับเจ้าบ้านได้เปรียบในเรื่องของการเล่นในถิ่นส่วนในรับสี่คนผลงานไม่ดีเลยครับทั้งในฝั่งของวิเวียนแล้วก็อาวาเลสเกมที่เจอกับมาดริดเนี่ยต้องบอกว่าถ้ามาดริด เฉียบคมกว่านี้นะครับแนวรับ แล้วก็ในซิมองเนี่ยน่าจะโดนมากกว่า สอง ประตูนะครับในฝั่งของวาเลนเซียเนี่ยเกมที่แล้วต้องบอกว่าเจอลูกวิ่งสู้ฟัดของเอ่อในฝั่งของอาเมเรียไปเนี่ยเหนื่อยเหมือนกันนะครับแต่ว่าแนวรับแล้วก็เกมตรงกลางเนี่ยยังเล่นได้ดีนะครับทั้งในรายของยานุสมุซ่าและก็อังเดอาเมดาถือว่าผลงานโดดเด่นนะครับรวมไปถึงเอสันคาวานี่แนวรุกวันนี้ในฝั่งของวาเลนเซียอยู่กันครบเรามาว่ากันที่ความหลากหลายครับวาเลนเซียปีนี้ในการคุมทีมของกัตตูโซ่ต้องบอกว่าผลงานก็พอที่จะรับได้ในระดับหนึ่งครับคงต้องให้เวลากันหน่อยแต่ว่ารูปแบบการเล่นหรือว่าแผนการเล่นถือว่าผมมองว่าดูดีกว่าในฝั่งของเอเนสโตวาเวอร์ดี้นะปีนี้บินเบาผลงาน drop ครับโดดเด่นแค่ในบ้านและการมาเยือนมาเลเซียวันนี้ต้องบอกว่าถ้าบินเบาจะมาเน้นทั่วนี้ด้วยเนี่ยมันจะเหนื่อยหลายรายการครับผมคิดว่าวันนี้บินเบาคงเล่นให้ครบตามโปรแกรมส่วนในฝั่งมาเลเซียเนี่ยแน่นอนว่าสิงห์บอลถ้วยนะครับพวกเขาเน้นอยู่แล้วแล้ววันนี้เนี่ยแนวรุกแนวรับอยู่กันครบผมคิดว่าราคาเปิดมาเนี่ยราคาเสมอที่มาเลเซียมีโอกาสเหมือนกันครับที่เจ้าบ้านจะเบียดชนะที่สกอร์สองประตูต่อหนึ่งแล้วก็มองว่าวันนี้แอตเลติกบิลเบานะครับจะไม่สามารถเอาชนะมาเลเซียได้เต็มที่คงทำได้เพียงแค่เสมอนะครับโอเคไปว่ากันที่คู่สุดท้ายเลยครับวันนี้บิ๊กแมตช์ศึกเอลกาซิโก เออขออภัยนะครับศึกเรียกว่าเออมาดริดดาร์บี้นะครับไปว่านี่สถิติก่อนครับ เรอัลมาดริดนะครับเจอกับแอตเลติโกมาดริดสามเกมหลังในลาลิกาสเปนนะครับนัดล่าสุดเนี่ยในลีกเล่นที่บ้านของแอตเลติโกมาดริดครับมาดริดเพิ่งจะบุกไปชนะมาเมื่อกันยายนปีที่แล้วนะครับ สองหนึ่ง ปีที่แล้วนะครับหรือว่าปีก่อนเรอัลมาดริดเล่นในบ้านชนะแอตเลติโกมาดริด สองศูนย์ ครับแล้วก็แอตมาดริดเล่นในบ้านชนะเรอัลมาดริด หนึ่งศูนย์ เรียกได้ว่าบอลบ้านใครบ้านมันนะครับแต่ว่านัดล่าสุดเนี่ยเสร็จมาดริดไปก่อนเกมแรก มาดูกันที่ผลงานห้าเกมหลังครับในฝั่งผู้มาเยือนผลงานถือว่าพอใช้ได้ครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนัดล่าสุดแอตเลติโกมาดริดเพิ่งจะเปิดบ้านถล่มนะครับบาเยร์ในลีกไป สามศูนย์ บุกไปตบเลบันเต้ สองศูนย์ นะครับในโกปาเดลสเปนแล้วก็เสมอกับอาเมเรียเกมเยือน หนึ่งหนึ่ง แล้วก็เล่นในบ้านครับแพ้บาร์เซโลนา หนึ่งศูนย์ ก่อนที่จะชนะเรอัลโอเวโด สองศูนย์ ในศึกฟุตบอลโกปาเดลสเปนครับสามเกมเออขออภัยครับห้าเกมหลังเนี่ยโดนใบแดงไปทั้งหมดสองเกมนะครับในฝั่งของแอตเลติโกมาดริดสำหรับสำหรับ เรอัลมาดริดนะครับห้าเกมหลังชนะสามแพ้สองครับนัดล่าสุดพวกเขาเพิ่งจะบุกไปชนะบิลเบา สองศูนย์ นะครับแล้วก็ชนะบียาร์เรอัลในศึกฟุตบอลโกปาเดลสเปน สามสอง เล่นในบ้านแพ้ในฝั่งของบาร์เซโลนา สามหนึ่ง นะครับในศึกซุปเปอร์โคปาแล้วก็ชนะบาเลนเซียในช่วงต่อเวลาหลังจากเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง แล้วก็บุกไปแพ้บียาร์เรอัล สองหนึ่ง ในลีกนะครับผลงานถือว่าพอๆกันนะครับมาดูกันที่ line up ครับ ในฝั่งของเดียโก้ซิเมโอเน่นะครับจะลุ้นเช็คฟิตแค่โคเซ่มาเรียจิมิเนสส่วนในฝั่งของคาร์โลเชลติวันนี้จะไม่ได้ใช้ใช้งานบริการของลูคัสวัตเกสดาวิดอาราบานะครับทาคูมิเน่แดเนียลคาวาคาเอดินฮาซาลุ้นเช็คฟิตทั้งหมดครับ ว่ากันที่ระบบการเล่นครับ เจ้าบ้านวันนี้มาในแผนเดิม สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูเป็นติบูกูตัว เซนเตอร์ฮาฟมีอันโตนิโอ รูดิเกอร์ครับ ยืนคู่กับอีเดอร์มาเลเชานะครับ ทางซ้ายเป็นฟรันเมนดี้ ทางขวามีนาโช เฟอร์นันเดส ตรงกลาง สาม ตัวครับ เอ่อ เอดูอาโด คามาวิงกานะครับ เล่นเป็นกลางรับตัวตัดเกม ส่วนตัวรุก สอง ตัวจะเป็นโทนี่โคสและก็ลูก้าโมดริชในลูก สาม คนวันนี้อยู่กันครบครับ เฟเดริโก โบวาดี้นะครับ คาริมเบนเซม่า และก็เวเนซุสจูเนียร์ ในฝั่งของแอตมาดริดนะครับมาในระบบ สี่ สี่ สอง ครับผู้รักษาประตูเป็นยันโฮบักครับเซนเตอร์ฮาฟเซฟานซาวิกครับยืนคู่กับมาริโอเฮอร์โมโซนะครับทางซ้ายเป็นมันดาวามันดาวะนะครับทางขวาเป็นเอ่อนาฮูเอลโมลิน่าตรงกลาง สอง ตัวครับโรดิโกเดอพอลยืนคู่กับจิโอกอตฟี่นะครับกองด็อกเบียแล้วก็ทางซ้ายเป็นยานิกกาลาสโกทางขวาเป็นมาโกสนะครับยอเรนเต้และคู่หน้าเมฟฟิสเดปายนะครับจะเล่นร่วมกับอันตานิอองตวนคริสมันขออภัยนะครับอ่านชื่อผิดสำหรับวันนี้ performance แน่นอนว่าในฝั่งของราชาชุดขาวเนี่ยดูดีกว่านะครับทั้งเกมตรงกลาง และก็เกมรับผมมองว่าช่วงหลังที่ผ่านมามาดริดแอตเลติโกมาดริดเนี่ยนะครับผลงาน drop ลงไปค่อนข้างเยอะในการเล่นเป็นเกมเยือนนะครับและทุกครั้งที่เจอกับเรอัลมาดริดเนี่ยสถิติมักจะเบียดไปทางเจ้าบ้านมากกว่านะครับมาดูที่ผู้รักษาประตูครับผู้รักษาประตูก็อยากจะบอกได้เรื่องของ ประสบการณ์นะนะครับความมั่นใจแล้วก็ในเรื่องของความเก๋าเนี่ยวันนี้ผู้รักษาประตูเยือนไม่ได้กลัวกูตัวอยู่แล้วครับฝั่งของกูตัวก็ได้เปรียบได้ในบ้าน แล้วก็ฟอร์มกำลังสด ผมคิดว่าวันนี้ผู้รักษาประตูสูสี ส่วนแนวรับเนี่ยยกให้ฝั่งมาดริดนะนะครับแนวรับ สี่ คนอยู่ในฟอร์มที่ต้องบอกว่ากำลังกากันเลยครับเกมที่บุกไปตบบียาร์เรอัลแล้วก็เกมที่เอาชนะบิลเบาได้เนี่ยถือว่าสอบผ่านทั้งหมด แล้วก็บางวะเออบางนัดเนี่ยเออถ้าไม่ผิดนะครับเออคาโลเชลติเนี่ยจัดสำรองลงผสม rotation กับเล่นชุดจริงก็ยังชนะมาได้นะครับเกมตรงกลางวันนี้นะครับได้เห็นลูก้าโมดริชกับโทนี่โครสเล่นร่วมกันอีกครั้งหนึ่งก็พอจะอุ่นใจได้บ้าง ในเรื่องของแผนเกมตรงกลางสนาม ในฝั่งของแอตเลติโกมาดริดนะครับกองด็อกเบียกับเดอปอก็ต้องบอกว่าผลงานถือว่าใช้ได้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่น่าเป็นห่วงคือยานิกกาลาสโกกับมาโกสยอเรนเต้ผลงาน drop ลงไปครับปีกซ้ายขวาริมเส้นสองฝั่งของแอตมาดริดวันนี้ผลงานเมื่อเทียบกับเวซุสจูเนียร์หรือว่าเฟเดริโกวาร์ดี้แล้วเนี่ยผมมองว่ายังยังห่างกันอยู่นิดนึง แล้วถ้าวัดกันที่กองหน้านะครับเมมฟิสเดปายกับอองตวนกรีซมันน์ต้องบอกว่าน่ากลัวทั้งคู่นะครับแต่ในฝั่งของคาริมเบนเซม่าก็ประมาทไม่ได้ rate ราคาวันนี้นะครับเป็นราคาวัดใจเรียกได้ว่าเป็นบอลสามหน้ามีดีคนละแบบ ในฝั่งของมาดริดเนี่ยนะครับเกมรับก็ต้องบอกว่า ถือว่าพอใช้ได้ แต่เรื่องของเกมรุกเนี่ยผมมองว่าวันนี้ตัวเลือกหรือว่าความหลากหลายของแอตมาดริดน้อยกว่านะครับจะหวังพึ่งนะครับริมเส้นครอสบอลเข้ามาจะหวังบอลจากตรงกลางสนามเนี่ยมันมันค่อนข้างยากนะครับและถ้ามาเจอกับมาดริดในสภาพแบบนี้ต้องบอกว่าพวกเขา full team เล่นในบ้านตัวเองเสียงเชียร์ต่างๆบอลถ้วยถ้วยนี้นะครับมาดริดเน้นอยู่แล้วในศึกฟุตบอล โคปาเดเรียนะครับเออโคปาเดเรียสเปนส่วนในฝั่งของเออซิเมโอเน่ก็มองว่าในลีกเนี่ยน่าจะต้องกลับไปเน้นให้มากกว่านี้คือถ้าแอตมาดริดมาใส่สุดกับเกมวันนี้นะครับและเสาร์อาทิตย์นี้ที่ต้องลงลงเล่นเกมลีกเนี่ยผมมองว่าอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ในฝั่งของเรอัลมาดริดเนี่ยวันนี้โอกาสในชนะมีสูงกว่านะครับทั้งเวซุสจูเนียร์ที่กลับมาฟอร์มดีแล้วเบนเซม่าต้องบอกว่าหน้าเกรงขามเหมือนเดิมแล้วก็เกมรับเกมรุกถือว่าแน่นแน่นกว่าในฝั่งของผู้มาเยือนเยอะนะครับถ้าจะต้องเลือกเชียร์เนี่ยผมมองว่าถือหางราชาชุดขาวเนี่ยมีโอกาสรับตังค์มากกว่านะครับยิงแค่ลูกเดียวรับซับเลยครับสกอร์เนี่ยอาจจะไม่ได้สูงมากผมมองว่า เรอัลมาดริด มีสิทธิ์เบียดชนะนะครับที่สกอร์ หนึ่งศูนย์ หรือว่า สองศูนย์ เต็มที่นะครับวันนี้มาดริดน่าจะชนะ สองหนึ่ง แล้วมองว่าแอตเลติโกมาดริดไม่น่าจะผ่านราชันชุดขาวไม่ได้ครับยังไงก็ขอฟันธงครับเจ้าบ้านชุดขาววันนี้มีดีฮะสุดท้ายครับสามคู่ผมจะใส่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับสามารถขอดูบิลได้ที่ ไลน์ แอท ดับเบิลยู เค บี เอ ดับเบิล แอล เหมือนเดิมนะครับคนที่ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับใครที่อยู่ในกลุ่มแล้วเชื่อก็รับเอ่อร่ำรวยรับทับกันไปนะครับวันนี้หนึ่งคู่ ที่ผมจะนำมาแจกเป็นบอลเต็งเนี่ยนะครับผมมองว่าเรอัลมาดริดมีโอกาสเปิดบ้านชนะแอตเลติโกมาดริดเยอะมากๆครับให้แทงมาดริดไปที่ครึ่งลูกลบสิบส่วนสเต็ปสามนะครับให้ต่อไปที่อาแจกสองลูกครึ่งนะครับต่อที่บาเลนเซียราคาเสมอแล้วก็ปิดท้ายที่ต่อเรอัลมาดริดครึ่งลูกครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับ ยูฟ่ามัน ดอท คอม ใครที่กำลังมองหาเว็บหรือว่าเบื่อเว็บเดิมแล้วเนี่ยรับรองว่าย้ายมาอยู่ที่เนี่ยบันเทิงทุกวันนะครับทั้งบอลไลท์บอลเต็งบอลสเต็ปผมมีข้อมูลแนวทางให้พวกท่านไปลุ้นตลอดเดือนเลยนะครับแล้วก็ตลอดปีนี้เราเจอทุกวันจนกว่าฟุตบอลจะปิดลีกแล้วที่สำคัญในเดือนมีนาคมนะครับเตรียมตัวเลยแฟนๆฟุตบอลยูโรนะครับใครที่อยู่channel นี้มาสองปีแล้วเนี่ยต้องบอกว่ารู้จักกันมานานนะครับเราจะลุยศึกยูโรกันแบบเต็มสูบตลอด ทั้งทัวร์นาเมนต์นะฮะเอาเป็นว่าไม่พูดมากแล้วนะครับเดี๋ยวจะโดนแฟนๆขับด่าอีกว่าผมพูดเยอะแพร่มเยอะยังไงก็กราบขออภัยในบางลีลาด้วยวันนี้ขอให้ทุกท่านนะครับที่แทงเรอัลมาดริดโชคดีเฮงๆรวยๆรับทรัพย์ไปด้วยกันนะครับส่วนคนที่อยากดูบิลเพิ่มเติมอยากได้แนวทางเพิ่มเติมก็แอดไลน์ที่ แอท ดับเบิลยู เค บี เอ ดับเบิล แอล นะครับหรือว่าจะกดลิงก์ใต้คลิปนี้ผมจะปักหมุดเอาไว้ให้แล้วก็สมาชิกยูฟ่ามันครับเดี๋ยวเราจะร่วมสนุกทายผลในศึก มาดริดดาร์บี้วันนี้ในช่วงเวลาสองทุ่มตรงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ใน episode หน้าโชคดีเฮงๆรวยๆจ้า